สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ เช้ามานะคะ เช้ามาแรงดีคึกคักคึกคักตามเคยนะคะ อันนี้ยังถ่ายอยู่ในห้องนอนอยู่นะคะ ตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าแรงดีนะคะ พอตื่นขึ้นมาไม่ให้กินอาหาร กินน้ำเสร็จ แล้วเขาก็จะมีแรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะปีน ปีนขอบกระบะนะคะ ปีนขอบที่นอนเขาเนาะ ขอบที่นอนเขาอันนี้สูงนะคะ สูงมากๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็สามารถปีนได้แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ จะเอามือกดไว้ เอามือกดไว้ก็ชอบเอาคางมาเกยแบบนี้นะคะ วันดีคืนดีแม่ไม่อยู่ แม่ไปอาบน้ำกลับมาก็เนี่ยค่ะ ลงจากที่นอนได้ ก็เคยมีมาแล้วนะคะ เคยมีมาแล้ว และเดี๋ยวนี้เขาเก่งมากๆเลยนะคะ บุญมีของเราเก่งมากๆ แล้วก็หลังๆตั้งแต่ ตั้งแต่เขากินอาหารที่เป็นมีเนื้อสัตว์เนาะ ที่เป็นมีเนื้อไก่เนื้อปลา แม่กิ่งสังเกตกล้ามเนื้อเขาไม่ว่าจะเป็นขาหน้าขาหลังนะคะ เนี่ยดู ดูมีกล้ามเนื้อขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูมีกล้ามเนื้อขึ้นเยอะเลย แล้วก็เวลาเขาเอ่อยืนเดินเขาก็เริ่ม เริ่มจะทำได้ดีขึ้นนะคะ แต่ก็แล้วแต่อารมณ์เขาอีกค่ะ แล้วแต่อารมณ์เขาอีกเป็นบางวันเนาะ เออ แม่ให้นั่ง แม่ให้นั่ง กลัวหน้าขมำนะคะ กลัวหน้าขมำลงไป ก็เลยจับนั่ง เวลาจับนั่งท่าหงายนี่ขาสั่นดิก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 นะคะ แต่แม่กิ่งสังเกตลูกรู้สึกกล้ามเนื้อขาหลังอ่ะ เริ่มมีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีขึ้นแล้ว แม่กิ่งก็จะพยายามนะคะ พยายามให้เขาแบบว่าหัดยืนเรื่อยๆเนาะ หัดยืนบ่อยๆ ใช่ไหมคนหล่อ วันนี้บุญมีหล่อไหมครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าบุญมีหล่อไหมครับ ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ ตัวกลมบล็อกเลย ตอนนี้ถือว่าเขาสมส่วนนะคะ ถือว่าเขาสมส่วน แล้วก็อันนี้พาลงมาข้างล่างแล้วนะคะ พาลงมาข้างล่างแล้ว พามาอยู่ห้องทำงานกับน้องๆครับ ตาแบ๊วเลย คนเก่งเนี่ย อยู่ห้องทำงาน ห้องประจำตำแหน่งใช่ไหมลูก กับน้องๆ น้องๆมีใครบ้าง เดี๋ยวยังไงดูให้จบนะครับ พ่อพ่อแม่ดูให้จบนะครับ วันนี้น้องๆก็น่ารักมากมายเลยครับ แล้วเดี๋ยวมีใครบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ หืม ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงคนสวยของเราไหม เสียงแบบนี้ไม่มีใครอะค่ะ เสียงสตูล สตูลนอนแล้วเดี๋ยวดูนางนะคะ นางก็น่ารักมากมายเช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้ดูบุญมีก่อนนะครับ ดูบุญมีก่อนนะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ เวลาให้นั่งก็พยายามที่จะมือคว้านะคะ มือข้างหน้าอยากจะคว้าเนาะ ให้กินน้ำกินอาหารไปแล้วนะคะ ให้กินน้ำกินอาหารไปแล้ว พอลงมาข้างล่างก็ให้กินอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ใคร อันนี้แม่ทองมา แม่ทองมาแต่งตัวนะคะ เวลา เวลาที่เขาอยากจะอ้อนแม่ เขาจะขึ้นมานั่ง นั่งที่เก้าอี้ของแม่ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแต่งตัว แล้วเขาจะทำท่าออดอ้อนนะคะ ดูความน่ารักของแม่ทองมานะคะ แม่เสือใหญ่ของเราน่ารักไม่ต่างจากลูกๆหลานๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาอ้อนแม่ดูเขาทำดูเขาทำ โอ้ยอ้อนไปอ้อนมา ยกขาโชว์ซะงั้น ฮะ ดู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 เอ็นดูนางนะคะ เอ็นดูนาง ถึงแม้นางจะเป็นแมวโตแล้วนะคะ แต่ถ้าสำหรับแม่แล้วนาง นางก็คืออยากจะอ้อนแม่อยู่ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ อ้อนไปเรียกแม่ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูคน คนสวยของเราด้วยนะคะ แล้วก็ดูกลุ่มพี่น้องกลุ่มนี้ กลุ่ม วี ไอ พี เหมือนเดิมนะคะ กลุ่ม วี ไอ พี เหมือนเดิมที่ได้มาจับจองอยู่ในห้องนี้ ทองพูนค่ะ ทองพูนนั่งนอนอาบแดดนะคะ ทองพูนกับทองทวี พากันนอนอาบแดดที่แดดส่องเข้ามาทางประตูนะคะ ดูดูดูนี่ก็ลีลาไม่เบาเหมือนกัน คนโน้นก็ นอนชิวๆ คนนี้ก็นอนเก๊กหล่อ เออ ทองพูนนอนชิวๆ บุญมีก็นอนเก๊กหล่อครับ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูสาวน้อยนะคะ ค่อยไปดูสาวน้อยกัน ว่าสาวน้อยของเราก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันนะคะ สาวน้อยสตูลน้อยของเรา ดูแมวส้มก่อนครับ ดูทำหน้าทำตา ตึงนะคะ ตัวตึงประจำบ้านแต่ก็รักรัก เขาก็มีมุมน่ารักของเขานะคะ ถ้าทักกับแม่นะ ถ้าสำหรับแม่เขาก็จะมีมุมน่ารักของเขามากมายเช่นกันค่ะ ทองพูน แล้วก็ดูคนสวยของเรา นี่คนสวยกับปุ๊กลุกของเรานะคะ สตูลน้อย ก็อ้อนแม่เหมือนเดิมค่ะ อ้อนแม่เหมือนเดิม เอ่อ เสือสองเสือของเรานะคะ สองเสือของเรา นั่งโชว์ตัว แม่ทองมากับสตูลค่ะ เสือใหญ่กับเสือเล็กใช่ไหมลูก อุ้ย เสือใหญ่กับเสือเล็ก พ่อพ่อแม่ชอบคนไหนก็ปากกามาวงเลยค่ะ ชอบคนไหนเอาปากกามาวงเลยนะคะ วงได้ทั้งสองคนค่ะ หรือจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนก็ได้เลยนะคะ เก็บพวกหนูไว้ทั้งสองคนได้ค่ะ น่ารักนะคะ น่ารัก แม่ทองมาของเรา วันนี้นางน่ารัก ทำตัวน่ารักมากๆค่ะ มองอะไรกันนะลูก ฮะ ฮะ มองอะไรกัน ดูดูคนสวยของเรา ดูทำหน้าทำตา ดูทำหน้าทำตาสิเนี่ย โอ้ย เขาชอบนะคะ ชอบนั่งท่านี้เนาะ จะเห็นเขานั่งท่านี้ประจำ น่ารักมากๆ หลังจากที่นั่งแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็มาเล่นต่อ นั่งเสร็จก็มา มาเล่นนะคะ ส่วนแม่ทองมาก็ยังนั่งดูอยู่นะคะ นั่งดูสตูลน้อยของเราเล่น คนสวยประจำบ้าน ยังไงดูความน่ารักของสตูลไปนะคะ เออ ดูความน่ารักของหนูไปนะคะ แม่ลูก เดี๋ยวหนูจะเล่นให้ดูค่ะ หนูขอเล่นของเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อนนะคะ ไม้ตกแมวเนี่ย เอ่อ เอามาให้เท่าไหร่ก็หมดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะชอบดึง ดึงที่เป็นปุยๆไปกัดเล่นกันค่ะ ก็จะเหลือแต่แบบนี้แหละ ก็เลย ก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่ปุยๆมากไม่ได้ แป๊บเดียวไม่ทันไร เสือๆทั้งหลายในบ้านอ่ะ กัดเล่นหมดค่ะ กัดเล่นหมด เล่นคนเดียวก็เล่นนะคะ สตูลนางจะชอบอยู่แล้วเนาะ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอก นางเป็นแมวที่ เอ่อ ถ้านางจะเล่นน่ะ นางเล่นชอบเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวอยู่คนเดียวนางก็อยู่ได้ค่ะ เหมือนอย่าง อย่าง เหมือนอย่างเวลาที่อยู่ในห้องนอนเหมือนกัน นางก็จะเล่นของนางคนเดียว แล้วก็อยู่กับแม่คนเดียวก็ได้ ขอให้ได้อยู่กับแม่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้พี่ๆพากันนอนนะคะ พี่ๆพากันนอน แล้วเดี๋ยวเราช่วง เอ่อ หลังจากที่ดูสตูลเสร็จแล้วค่อยไปดูพี่ๆกันนะคะ ว่าพวกเขานอนกันอย่างอบอุ่นแค่ไหน มีความสุขแค่ไหนในกลุ่มพี่น้องเขานะคะ เนี่ยค่ะ ทองทวีกับทองพูนนะคะ สองพี่น้องเขา ทองพูนก็นอนกอดขาพี่นะคะ แม่กิ่งเห็นน่ารัก ดูแล้วมันเป็นโมเมนต์ที่ เอ่อ น่ารักอบอุ่นดีค่ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยเนาะ ดูไปแล้วก็ยิ้มไปกับความอบอุ่นของพวกเขาพี่น้องนะคะ เอ่อ หลังจากที่กอดขากันเสร็จ ก็มาเนี่ยค่ะ หนุนพุงพี่เขา เวลาเขาอ้อนพี่ พี่เขาก็อ้อนนะคะ แต่เวลาเขาเกเรกับพี่เขาก็เกเร ในสามพี่น้องเขาเขาก็จะรักกันมากเลยนะคะ ทองพูน ทองทวี ทองมณีนะคะ สามพี่น้องเขาเขารักกัน แล้วก็ชอบนอนซุกกันกอดกันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่อยู่รวมตัวกันนะคะ สามพี่น้องเขา เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจเนาะ เห็นครอบครัวนี้แล้วถึงแม้พวกเขาจะไม่มีแม่มาด้วยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีแม่มาด้วย แล้วก็เดินทางไกลมาจากนครสวรรค์ มาอยู่กรุงเทพ พวกเขาก็พี่น้องเขาก็รักกันดีค่ะ รักกันดีมีความสุขจ๋า เออ เสียงสตูลนะคะ เสียงสตูล เสียงสตูลอ้อนแม่กิ่งค่ะ ดูพี่เขาสิลูก ดูพี่เขานอนนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งกันสิ หนูก็มาอ้อนแต่แม่เนี่ย ฮะ หนูก็มาอ้อนแต่แม่เนี่ย เล่นเสร็จก็มาอ้อนแม่นะคะ คนสวย เวลานางอ้อนแบบนี้นางก็จะมานั่ง นั่งที่ตักแม่แล้วอ้อนแม่ อืม สตูลจะไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่มสามพี่น้องนะคะ นางก็จะอยู่ของนางโดดเดี่ยวนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเล่นหรือว่าจะนอนนะคะ นอนนางก็จะนอนของนางคนเดียว งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ